ในวันนี้ทีมข่าวของเราขอพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติในจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือหมู่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบรรยากาศโดยทั่วไปของหมู่บ้านดูสงบเรียบง่ายซึ่งการเดินทางมายังหมู่บ้านจะมีอยู่บางช่วงที่มีลักษณะสูงชันเนื่องจากหมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้มีที่ตั้งอยู่บนภูเขา สำหรับหมู่บ้านแม่กำปองถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กท่ามกลางหุบเขาและธรรมชาติอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร หมู่บ้านมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปีชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ดลักษณะการสร้างบ้านเรือนอยู่บริเวณริมแม่น้ำลำธารท่ามกลางธรรมชาติที่คงความอุดมสมบูรณ์รวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่มีความสงบเรียบง่ายสภาพอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีและจะมีอากาศหนาวเย็นมากในช่วงฤดูหนาว การเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่อาจจะมาแบบเช้าไปเย็นกลับหรือจะนอนพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านก็มีให้บริการครับ สำหรับที่มาของชื่อบ้านแม่กำปองมาจากดอกไม้ชนิดหนึ่งมีสีเหลืองแดงขึ้นตามบริเวณลำห้วยจึงเรียกว่าดอกกำปองรวมกับมีแม่น้ำไหลผ่านหมู่บ้านจึงเรียกว่าแม่กำปองซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน ความโดดเด่นของหมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้ก็คือความสวยงามที่เป็นธรรมชาติและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านซึ่งหมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้แม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่หลายจุดทีมงานของเราได้ใช้บริการรถยนต์กระบะของชาวบ้านเพื่อนำเที่ยวดูสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในหมู่บ้านแม่กำปองอาทิจุดชมวิวซึ่งเป็นจุดชมวิวบนภูเขาสูงเห็นวิวภูเขารอบๆที่ระดับความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมตรอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งเป็นเขตพื้นที่รอยต่อของจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำปาง ที่หมู่บ้านแม่กำปองยังมีน้ำตกที่มีความสวยงามภายในหมู่บ้านถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติภายในหมู่บ้านแม่กำปอง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือร้านกาแฟที่สามารถนั่งชมวิวธรรมชาติที่สวยงามและเห็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจำนวนมากที่ปลูกสร้างอยู่กลางหุบเขา นอกจากนี้เรายังสามารถเดินเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวบ้านตลอดสองข้างทางและเลือกซื้ออาหารของที่ระลึกสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอยู่อย่างหลากหลายในบรรยากาศแบบบ้านๆของชาวเหนืออีกด้วยครับ